สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหทัยฬพัชร Channel นะคะ คลิปนี้จะมาแชร์สูตรหน้าขาวกระจ่างใส ช่วยปรับสภาพผิวที่หยาบกร้านให้เนียนนุ่มชุ่มชื้น ช่วยฟื้นฟูผิวที่แห้งเสียแล้ว ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย รอยตีนกา ช่วยชะลอความแก่ของผิวพรรณ ทำให้หน้าขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆและได้ผลดีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไข่แดง 1 ฟอง ไข่แดงมีวิตามินและสารอาหารหลายชนิดนะคะ จะช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื้น ช่วยปรับสภาพผิวที่แห้งเสียให้กลับมาสดใสอิ่มเอิบอีกครั้งนะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ส่วนผสมตัวที่ 2 น้ำมันมะกอก 2 ช้อนชา น้ำมันมะกอกจะช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย ไม่ทำให้เกิดสิว ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย น้ำมันมะกอกสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ผิวที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้าย น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา น้ำผึ้งมีวิตามินบำรุงผิวหลายชนิดนะคะ และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากค่ะ จะช่วยชะลอความแก่ของผิวพรรณ ช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำบนใบหน้า บำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มขาวใส น้ำผึ้งยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดสิวอักเสบและสิวอุดตันค่ะ และช่วยลดการระคายเคืองของผิวหน้า ทำให้ผิวชุ่มชื้นดูอ่อนเยาว์ค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนเนื้อเนียนเข้ากันเลยค่ะ วิธีใช้ล้างหน้าให้สะอาด แล้วมาร์กหน้าทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้ค่ะ สูตรมาร์กหน้านี้สามารถทำได้สัปดาห์ละ 3 ครั้งนะคะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย รอยตีนกา ช่วยฟื้นฟูผิวที่เสียแล้ว ช่วยชะลอความแก่ของผิวพรรณ ช่วยทำให้ผิวเนียนกระชับดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ วิธีมาร์กหน้า เมื่อล้างหน้าสะอาดแล้ว เราก็จะทาส่วนผสมให้ทั่วใบหน้า ยกเว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ แล้วก็นวดวนเบาๆ เพื่อให้ส่วนผสมซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้ดี และยังเป็นการนวดกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอย และลดความหมองคล้ำของใบหน้าค่ะ เสร็จแล้วทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ แล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ